ฟุดฟิดฟอไฟ สวัสดีค่ะ ได้เวลามาพบกันที่นี่ที่เดิมนะคะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ค่ะ ซึ่งเรายังอยู่กันที่การออกเสียงคำศัพท์ต่างๆ ที่น่าสนใจนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ ที่คนไทยเรามักจะออกเสียงผิดเนี่ยบางคำเนี่ยก็อาจจะเพี้ยนไปบ้างนิดหน่อย ยังโอเค ยังฟังรู้เรื่องอยู่แต่บางทีเนี่ยจะผิดมากๆ จนชาวต่างชาติเขาไม่เข้าใจเลยนะคะ มาดูตัวอย่างกันคำนี้เลย ดูกันสิว่าอย่างเงี้ยออกเสียงยังไงเนาะจะ Jose หรือเปล่า Jose นี่ก็ค่อนข้างเห็นยังไงอ่านอย่างนั้นเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องอ่านว่า Jose Mourinho ซึ่งเขาเป็นชาวโปรตุเกสนะคะ อดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลเชลซีประเทศอังกฤษในภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะอ่านออกเสียงว่า Jose Mourinho คำนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีวิธีการออกเสียง2วิธีนะคะ ถ้าจะออกเสียงแบบของสากลหรือว่าคนอังกฤษเนี่ยเขาก็จะออกเสียงว่าเป็น Jose Mourinho เพราะเขาจริงๆแล้วเป็นคนโปรตุเกสนะคะ ซึ่งภาษาโปรตุเกสเนี่ยจะ อิงกับภาษาสเปน ซึ่งอาจจะออกเสียงเป็น Jose Mourinho ก็ได้ ก็ลองไปเช็คดูนะคะ ว่าบุคคลคนนี้เขาอยากจะออกเสียงชื่อเขาเนี่ยตามแบบว่า international หรือว่าจะออกเสียงแบบตาม Spanish ถ้า Spanish J เนี่ยก็จะเป็นเสียงเฮเฮเสียงเทียบเท่ากับตัว H ไปเป็น Jose Mourinho หรือว่าถ้าจะเป็นแบบนานาชาติก็ Jose Mourinho ตามนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยในสำนวน no way Jose เราก็จะออกเสียงเป็น no way Jose ที่จะออกเสียงตามฉบับของสเปนเขาค่ะ เอาละค่ะ มาอีกหนึ่งชื่อนะคะ ชื่อนี้เนี่ยมันอ่านว่ายังไงนะ เห็นคำนี้นะนึกถึงเสือดาว ซึ่งเสือดาวเนี่ยนะคะเขาไม่ได้อ่านว่า leopard นะคะเขาอ่านว่า leopard นี่ถือว่าเป็นการใบ้ leopard เพราะฉะนั้นคำนี้หรือว่าชื่อนี้เนี่ยควรที่จะอ่านเป็น Leonard Leonard บางทีก็ Leonard แล้วแต่นะ อย่างเช่นเนี่ยถ้าเป็นชาวเยอรมันเนี่ยเขาก็จะ Leonard เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปคนอังกฤษคนอเมริกันเนี่ยนะคะเขาจะเรียกกันว่า Leonard Sugar Ray Leonard เป็นลักษณะแบบนั้นยากเหมือนกันนะท้าทายเหมือนกันนะคะ ก็ฟัง YouTube อยู่เรื่อยๆนะคะ Google หาคำตอบแล้วเดี๋ยวจะชินไปเองค่ะ เอาละวันนี้จะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะ True Vision Group และก็ CT Bright Holdings นะคะ ไว้กลับมา ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ กันต่อวันต่อไป สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุดฟิดฟอไฟ